ฝากถึงหนูบางอ่อนผู้สาวทุกตัวหนามาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ ขอขอบคุณเจ้าของดวงดอกไม้ มอบให้พี่ดีใจลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมเด้อน้อง แฟนเที่ยวมาของ เป็นแรงใจให้พี่ ถูกราตีพ่อหน้าอยากมาเยี่ยมอีกเทือสอง ฝากเสียงลำมอบได้น้องน้อได้น้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาบอก ขอบูชาดวงใจเจ้า ที่เคยเอาใจซอย คอยแต่สู้ส่งคำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาต้องสาว ให้น้องรับรู้บ้าง ว่าโตพี่ก็นิ่งหา ฝากตามสายลมมา ลองกล่อมแฟน แทนของ ตอน เสียงอ่อนฝากลมมาแฟนแฟนจ๋า ผมขอขอบคุณมาลัยพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านการุณยืนส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดมของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาด้วยความปลื้มใจรางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแก่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนผมสิริชัยขอขอบคุณแฟนแฟนแฟนสวยที่ถือไม้ปอปอยแฟนสวยที่ถือไม้ปอปอยสิก้อยเป็นผู้ลองทางเขาหูเทียงยามันเปียกกับกองเป็นของเอาสิก้อยเกห้าส่งมาเป็นเพื่อนได้ลงตุ่มมอแล้วสุพรรณบานถึงมันมาปากอายถึงมาเป่าสุยามรถน้ำในเรือลงไปขอตอบแทนมาไล่ที่อื่นไม่มีช่วย บุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านมันนกได้คอนได้สัญจรสู่วงการสารคามบ้านเกิดที่เธอแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารให้อยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีวงการนี้เหมือนมีกำบังเพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังครั้งก่อนมาโชคอย่างดีที่แฟนเมตตาหากกำลังของฟ้าผมสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ มันเล่งให้มีใจใส่ซองมันเล่งให้มีใจใส่ซองเสียงที่อาจพี่น้องพระดังกองคือหูยังกระดูพอในไรเรื่องคุณถือเป็นบุญของผมได้ซอยสู้เอาไว้เพื่อนแฟนที่เคยไปทุกบอลผมได้ร่างคือพอก็จำได้บ่ลืมที่บอลที่ดีบอกเงินมาฝากตามยังมีชีวิตสิบ่ลืมพระคุณทาง สิบ่ ลืมโอ้ พระคุณ ทาน แดนเซอร์เสียงดังๆได้ไหมครับ พี่น้องมวนต่อครับ เป็นรอบพ่อสอรัก พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอบุญนาถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป จะพอสอได้อยากให้รู้ไว้ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกันคือเจ้าเท่านั้นอายังบ่ลืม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 แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเด็กคู่ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบาแต่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานมีเต็มสองตาโบกมือลาแล้วก็ลา ใจ สัญญาไปที่บ่มีไผมาให้แฟนพีคำเดียวเท่านี้ที่เคยบอกต่อกันจากนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองอย่าได้ไม่ใจซ่อนอาวรณ์น้ำแฟนพีมันอีหลีที่มูโทรมาบอกว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อายมาเพื่อบอกลาสันบอกสามไว้หากเจ้าแต่ตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไสิบ่มีไผให้มันเสียเวลาโอเคเก็บรอวิชาอกหักแล้วนะ สิมีไผน้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนวิธีลาคงมาปลอบใจยามท้อ สอนสิบอลเวียนเป็นเกินเดือนขอสอนสิบอลเวียนเป็นเดือนขาดไม่เดือนเลื่อนไปเลยผ่านเอาว่าสารก็หักเดือนนี้บ่มีมือสีไว้คืนหอบเรียบไปจากความเจ็บช้ำใจและก็พบปันฟ้าผ่าแรงเจ้และก็พบปันฟ้าผ่าแรงพารุ่งแห้งแทงใจอาย แทงใจอาย แม่ ขึ้นฮอดบ่
โอ้ยแม่ขึ้นฮอดลูกหลายลูกแพง แม่กับมา
กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยแม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ
วันนี้แม่มาหลายบ่ครับ
แค่นอนหลับลูกขึ้นฮอดนะลูก
จากใจบอยศิริชัยพร้อมเช่าคณะหมอลำใจเกินร้อยส่งความสุขตอบแทนคณะเจ้าภาพวันนี้ครับมวลมอมีที่สิ้นสุด8 ปีหมอลำใจเกินร้อย แดนเซอร์เสียง เสียงเพลงที่ครวญปัดตามลมหวนดังมาหวานแวว เริ่มซอยชายแววมาอีกแล้วน้องใหม่ของแฟนไอ้หนุ่มหน้ามอนลูกคนจนขอก้มกราบแฟน ถนนก้าวมาหาแฟนไกลเหลือแสนกวากน้ำกว้างทางต่ำสูงกลางถัดมาบางทีใจฝ่อ บางวันก็ท้อความฝันเห็นบ่อลางลาง กราบธรณีช่วยลูกพี่ให้มี เบาบาง เห็นป่าสางแสงสว่างอรุโนไทยใจเกินลอยรวมพลังกันทาข้าวมันมันซาซาหวังหน้าอยากเพิ่งแฟนทุกยากแค้นไปนอที่สานฝันขอให้บ่อยสิริชัยสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ เอามือถือไม้แฟนให้แรงใจและไฟส่องหน้าโทษทีที่ยังประมาฝืนดิ้นราแบบยังอายเอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟนเสียงของบอยกราบเอื้อยกราบอายกราบป้าลุง กราบคุณน้า คุณยาย อยไว้ ของใจ สักคนโอ้ย บอยบอยใจเกินร้อย ชื่อนี้นั้นฝากไว้กลางใจปวงชน บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคน ขอบคุณล้นมีวันนี้ดีใจจังพวกจังเป็นพลังยิ่งใหญ่ขอเป็นทานรับใส่ขอบคุณมีดอกใจพรมีเสียงบอยเป็นกำลังอ่อนอ่อนโดยสำนึกในจิตบอยนี่มาเป็นมิตร บ่เป็นมา น้องมองลาย ขอบคุณน้องน้ำใจขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือครับ ขอบคุณเจ้าของดอกไม้ และก็ของฝากหนาหานหนาเวทีผู้ใดปรบมือขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าครับ อีกหนึ่งผลงานเพลงพิเศษ บอกเรื่องเล่าแล้วก็เส้นทางที่สำคัญของบอยศิริชัยกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ นั่นก็คือยายสวยผู้ตายนี้จาก มื่อนี้มาห้องให้พี่น้องบ้านน้องซ่อนพี่น้องบางโลน้องซ่อนฟังครับเอาผลงานเพลงบักนายกับยายสวยจ้า ยายเท่าหลานน้อยยังต้องต่อยเอาป่าแลเขาคือทอดลายเนื้อบุญคุณเก่าเที่ยวยำเขาป้อนลานจนใหญ่ คอยอ่อยคอยอุ้มเอาผ้าแพร่ตุ่มยุงบ่ให้ตายบัดทอดยามลาพ่อพี่พ่อใส่เจ้าผัดจากไปให้หลานขึ้นทอดไปเด้สิส่วนกอดเอินบักนา เมื่อยบ่ลูกแม่ยาย ย้อนคราวอดีตยายสวยนักสู้ลำบาก สู้เลี้ยงดูลูกหลานสามีตายจากรากไปทำงานยายบอกเคยยานเรื่องงานหนักเบาเลี้ยงลูกหกคนจนโตเติบใหญ่หญิงแกร่งด้านใจ ร่างกายเหนื่อยล้าบอกเคยท้อใจลูกใหญ่ขึ้นมาห่างไกลชายคาเลี้ยงปากตนเองจนได้มีหลานบักนายายเลี้ยงอาศัยมาเสียงร้องลำคำก่อนยายไปทางใดนำคนสู่บอนหัวไรปลายดอนงอยคอนร้องลำหาปูหาปลา เอาไปแล้วเขาอาศัยน้ำเก่าให้บ้านซอยเลือบางเฮือนกะให้บางเฮือนกะเบือหอดยำลังเทือเพิ่นปล่อยมาแต้มใส ลำบากเหลือหลายยายเท่าลาดน้อยเอิ้นบักนายบอยเที่ยวอ้อยเที่ยวซ้อนน้ำคุณไว้ในน้ำใสไปนอกก่อนนี่คือคำสอนบักนายจดจำคำข้าวทุกคำให้จำคุณไว้ให้เฮาอาศัยอย่าลืมบุญคุณคนให้คือทอดยามเฮาทุกข์เฮาจนเกิดมาเป็นคนบ่เหยียบย่ำผู้อื่นดูโตนยามยายบ่มีฮอดเข้าหุงยายกะเที่ยวคอยจูงหลานน้อยเดินไป อาศัยวัดมาเอาคนบาทประทังกายเก็บผักหักไม้ ให้แลกเงินตราพอได้เงินมาก็ป้อนใส่มือหลานพอได้ซื้อขนมบานหรือโลบานเพิ่นชีวิตลำเค็ญขาดเงินเกินบ่มีผู้สิเอิญเยี่ยมยามทำไทยบ่ว่างานใหญ่ หรือว่างานน้อยก็พาหลานไปคอยขอขึ้นเวทีพ่อได้ค่าขนมแนวยายก็บ่มีฤดูร้อนแต่ละปีก็ฝากหลานบวชเนรพอได้เงินซองไว้ไปโรงเรียนยายเลี้ยงยายเขียนหลานบักนายบอยเลี้ยงจนเติบใหญ่ขึ้นมาจากน้อยยายก็ได้นั่งคอยหลานจากบ้านไปลำวงน้อยวงใหญ่ ว่าแต่เพิ่นจ้างสวรรค์หันสร้างให้มาแบบนี้สู้หมดแรงกายแรงใจที่มีน้ำตาไหลปลีมองเห็นหน้ายายสมดังตั้งใจ ยายก็มาตายจากมัจจุราชมาพรากยายสวยจากไป ผู้ใดเด้นอสิมาเอิ้นบักนายยามลูกทั้ง หน้าอายขึ้นมาบ้าน เฮา บาดนี้ ยายเคยเป็นหลักมันให้ลูกหลานได้เพิ่งสอนหลานให้บ่เหลืองให้เป็นคนพื้นพื้นยายเที่ยวก่อน ดอกสางเน คำ ต้นไม้ใหญ่เคยคำบางหมให้เย็นเย็นบัดนี้มาอวยเอ็นโคนลงไปแล้ว ทิมแต่แนวดีไว้สังขารไปดอกนับลวงท่านเป็นเกิดซาติใดขอให้บักนายบอยได้เป็นหลานผู้เฒ่า ยายสวยเจ้า อีกแน่ เด้อ สาธุเด้อโอ้ ละนา ลมพัดเจยเอาวิญญาณลอยลองลมพัดเจยเอาวิญญาณลอยลองไปสวรรค์ของน้อง ของน้องให้มองพื้นแน่เด้อ ยามหลานเกิดละเมอเมื่อยทานใจ ขอให้วิญญาณยาย เบิ่งแยงอยู่เทิงฟ้า ไทยปรบมือขอให้มีเงินล้านเงิน10 ล้านในกระเป๋าเมิดหนี้เมิดสินทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มมันสดใสนำใจไม่ตรีดีงามของพี่น้องมะโมน้องซ่อนพี่น้องชาวเชียงยืนพี่น้องมหาสารคามหรือจากบ้านไกลบ้านไกลมารวมบุญรวมกุศลกับคณะเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ครับก่อนอื่น10 นิ้วของกระผมบอยศิริชัยขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพทุกท่านผู้มีเมตตาสูงนะครับหลานบอลำใจเกินร้อยถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงบุญหอดยอดเกี่ยวบุญหอดจอดถึงเดมาเพิงบุญญาบารมีของคณะเจ้าภาพในมือนี้ครับขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะผู้นำชุมชนทุกท่านครับท่านกำนันท่านนายกตลอดจนหอดท่านผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านตลอดจนถึงพี่น้องชาวบ้านหนองซ่อนทุกครอบครัวนะครับได้เอื้อเฟื้อสถานที่และก็ต้อนรับอำนวยความสะดวกกับลูกหลานอย่างอบอุ่นขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับลืมบ่ได้คือพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำแฟนเพลงแฟนประจำแฟนพันแท้จากไกลจากไกลมาดูบันไดพี่น้องก็มาเต็มสนามคือเก่าขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่วัดบันโพนผู้ใดไปให้กำลังใจยกมือสูงๆเนี่ยครับ อย่าเปิดอย่าเบื่อเด้อ
เพราะเมื่อดอกแฟนซี่ไปเบิดล่ะ
<laughs> ขอนแล้วห้อมแล้วได้อีกบ่กี่งานก็สิปิดวงปิดฤดูกาลนะครับมื้อนี้จริงๆแล้วเจ้าภาพงานของเฮานี่จองไว้2 ปีบนนี้
ค่ะ
จำได้ตั้งแต่จีบกันกับแอนอรดีใบไม้ผู้นั้น3 ปีพอดี
จนว่าได้ลูกว่าที่
จนว่าได้ <laughs> ในมาฮอดนะครับนั่นคุณแม่เพิ่นบอกว่าเป็นแฟนคลับของบอยของแอนนะครับหลายคนไปเบิงอยู่บันโพนว่าบ่มีแอนซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเต็มรูปแบบนี่สิบ่มีคุณแอนอรดีนะฮะ
ค่ะ
หากเจ้าภาพนะครับมีความศรัทธาหรืออยากให้โอกาสแอนอรดีมาสมทบบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยก็ติดต่อเป็นกรณีพิเศษเช่นเดียวกันกับงานนี้นะครับเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญเสื้อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงนะครับเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลเฮ็ดบุญใหญ่ในมื้อนี้เป็นบุญบวชและก็เป็นบุญฉลองอัฐิพร้อมนะครับเอาพี่น้องทุกท่านถือว่ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันโปบมือดังๆให้กับคณะเจ้าภาพสาธุอนุโมทนาบุญนำคณะเจ้าภาพครับขอให้รวยกว่าเก่าเด้อใส่น้อเจ้าภาพเขานั่งอยู่ใสครับ มีบอลนังซัมโบบูนี่โอ้นั่งอยู่ทั้งนาขอบพระคุณหลายๆครับตอนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงครับหมอลำใจเกินร้อยเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องคันเที่ยวขอนแก่นนี่ก็ต้องผ่านบ้านน้องซ่อนครับคันพี่น้องน้องซ่อนเขาสารคามกสิพานนุ่นสแบงบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยหรือบางคนอาจไปกันทะละเนาะ
แอน ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าบ่ไก่เอาบุญร่วมกันอยู่บักนายกับยายสวยเมื่อกี้ห้องไปนี่คือพ่อ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเรียนป.3 ป.4 แห่งแรงหลายย่ายสวยผ้ายางมาเก็บผักบุ้งอยู่ห้วยเชียงทรงเนี่ยข้ามไปบรรณศรีนวลเนี่ย
ย่างว่าจะรถแสวง
ยางเอาเพราะว่าตะกี้มันมีรถสายเดียวเด้ขันมาแล้วขันกลับมันต้องกลับเที่ยงขันกลับเที่ยงมันได้ผักบุ้งหน่อยก็กลับหอดคำเรายางหาบไปกับย่ายนะครับย่ายสวยตายนี้จากแล้วนะตะกี้ก็มาอาศัยพี่น้องแถวนี้ละนะครับมาเอาบุญร่วมกันอยู่เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องเอาการแสดงมา สมโภชในงานอันสำคัญคณะเจ้าภาพเพิ่นว่าบ่เอาหมอลำบานอื่นดอกว่าซั่นเอาหมอลำบานเจ้าของนี่ละ
ก็ดีแท้
โอ้ผมดีใจหลายหลายครับบาคมนี่แน่ให้ดีใจแน่อย่าดึกค้อนไกลบอกม่วงเถอะเนาะแม่เนาะ ต้องสนับสนุนโดยเฉพาะพี่น้องสารคามนะจริงๆแล้วเขาเป็นเมืองหมอลำแต่ก่อนนี่ไม่หมอลำ30กว่าคณะคนนี้ตั้งแต่แม่ผมเป็นนางเอก
มา
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณ5-6คณะเท่านั้นนะบางวงเจอเศรษฐกิจนะเจอปัญหาสังคมที่มันเจริญขึ้นอาจสิห่างหายไปแต่พี่น้องคันพี่น้องยังมาเป็นกำลังใจมาเบิ่งมาแย่งหรือมีผู้จ้างอยู่แบบนี้หมอลำหรือวัฒนธรรมของคนอีสานบ้านเฮานี่ก็สิอยู่ไปตลอดและก็วันนี้นะครับให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่เพื่อต่อลมหายใจของศิลปะวัฒนธรรมหมอลำเฮามีพระเอกน้อยนางเอกน้อยอยากออกมาขอเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องหูจักบอแม่นผู้ใดครับ แม่จ๋า อันนี้แม่ออกคำบอยศิริชัยเด้เนี่ย
นี่ ฟ้า
ส่วนมากแล้วสิหัวงอกกับแขวบ่มีแล้วคันแฟนคลับ
จีแมนอยู่ กันมาบ่ได้กับมีได้แฟนคลับเจ้าเป็นเบาหวานเครื่องโรงพยาบาลเสียเงินอยู่พุ่น
อาละคนโทรมาบักลาออกจากโม่งมาสั่น
เออ
ออกจากโม่งเดี๋ยวนี้แม่มดท่านในหอดอยู่ลืมกระตาหมากก็เลยขึ้นไปเอาพะนะ มาแตะทั้งหัวหน้าคำพุน
บ่มาขอเขียวผู้น้ำซัก
อายุมันก็ยืนอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อให้ได้เห็นกันตลอดนะมาย่ำได้อีแม่ก็มาคำหน้าเวทีจนตลอดสอดแกงครับ ลูกสาวมันอยู่ญี่ปุ่นบุตรนี่แม่นบ่แม่
แอน
โออยู่ออดประเทศออสเตรีย
จะไปหลงประเทศแล้วจะว่าได้เงินหรอ
บ่ได้เงินจังไหนเราแลกเงินมากระตาหนึ่งพุ่นมาเนี่ย
จาก500แล้วสิยัง250